อาจารย์ยูนมันโทรไปหา เออ
เอา พ่อออกแว่นมาเนี่ย พ่อ
ออกแว่น
มา มา มา
เดี๋ยวผมสิเข้าไปนำ
ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีมอบเงินคณะสงฆ์ของจังหวัดสกลนคร เพื่อฌาปนกิจศพท่านพระอาจารย์แว่น จำนวน 50,200 บาท สาธุ ก็ขออนุโมทนากับคณะสงฆ์
บัดนี้ให้โยม
ทางสกลนคร
ชุดต่อไปให้โยมเด้อ
ครับผม โยมสิมานำอาจารย์แม่นบ่
มาโยม โยม
เหมือนนำมาอาจารย์เจียว
โยมคณะกรรมการของเรานี่แหละ
เออ โยมคณะกรรมการบ้านเฮา
เออ มาคณะกรรมการโยมมาถ่ายนำ มาถ่ายนำ มาแม่
ใครเป็นคณะกรรมการ
เป็นกรรมการ คณะกรรมการของวัดน่ะ มาถ่ายนำ
เออ
เอาถ่าย ถ่าย
ถ่ายด้วย ถ่าย
มีแค่นี้ผมมีผู้เดียว
มีแค่นี้แหละ
มาแม่ มาแม่ พ่อใหญ่
มาแม่ พ่อใหญ่น่ะ พ่อใหญ่น่ะ
อันนี้ก็เจ้าคณะอำเภอเมือง อำเภอดงหลวง
มา มาต่อ ต่อ
มาที่ มาที่ ไปเจ้าไปรับ
ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น
เออ
เดี๋ยวผมดูบางลูกพอแล้วเสร็จแล้ว เอาไปยัง ตามนี้ก็ได้ละ เป็นหลักฐานให้เพิ่น
เช็ค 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 ทดสอบ เช็ค
สาธุ
เอาสาธุแม่พ่อใหญ่
สาธุ สาธุ
แล้วเราบ่
อ้าว จัดการแล้วละเด้อ บัดนี้ได้